ทำไก่ย่างหนังกรอบเนื้อฉ่ำกินกัน ใช้ปีกไก่กลางอร่อยที่สุดเพราะมีมัน เวลาย่างแล้วหนังจะกรอบ โรยเกลือทะเลให้ทั่วๆ แค่เคลือบผิว เทคนิคที่เราจะกะได้ว่าไม่เค็มเกินไป ตามด้วยพริกไทยป่น กลับด้านไก่แล้วโรยด้วยเกลือพริกไทยแบบเดิม โรยเสร็จตบตบตบเครื่องปรุงจะได้เกาะหนังไก่ หมักสัก10 นาทีเอามาเรียงที่หม้อลมร้อน ความจริงต้องเว้นระยะไก่ให้อากาศหมุนเวียนได้ แต่ป้าขี้เกียจอบ2ชุดเลยอัดแน่นไปหน่อย ใส่หม้ออบใช้อุณหภูมิ 200 องศาตั้งเวลา 10 นาที ครบ 10 นาที กลับด้านไก่จะได้กรอบทั่วๆ อบซ้ำเหมือนเดิมอีก 10 นาที อบรอบ2หนังยังกรอบไม่ถูกใจอบซ้ำอีก 10 นาที เสร็จแล้วหนังกรอบหอมฟุ้งไปทั้งบ้าน ถ้าไก่ชิ้นใหญ่หรือชอบกรอบกว่านี้ก็เพิ่มเวลาอบเอา ถึงเวลาสำคัญมาชิมกัน หนังกรอบเนื้อเปื่อยหลุดจากกระดูกเลย ติดตามเป็นกำลังใจป้าด้วยค่ะ